เชื่อหรือไม่มันมีบริษัทที่จดเป็นเอกชน
ค่ะ
และเอาต่างด้าวเหล่านี้เข้ามาอยู่ในบริษัทตนเอง
ค่ะ
ขึ้น name list ให้กับเขา
ค่ะ
แต่ไม่ได้มีการจ้างงานกับเขานะ ไม่ได้มีการจ้างงานกับแรงงาน
เป็นบริษัทธรรมดาหรือเป็นบริษัทของนักการเมืองหรืออะไรพูดมาเลยเต้
เอาตรงๆเลยเป็นบริษัทของประชาชนคนไทยทั่วไปอ่ะส่วนมากแล้วก็เป็นข้าราชการท้องถิ่นเนี่ย
แล้วทำยังไงเขาได้ ข้าราชการแล้วเขาได้ผลประโยชน์อะไรได้ค่าจ้างหัวละ
มี หัวละ หกพัน บาทครับ
ไอ้หัวละตั้งหกพัน
หัวละ หกพัน บาทขึ้น name list ให้หัวละหกพัน บาทไปตรวจได้เลยสมุทรสาครถ้าไม่เชื่อผมไปตรวจได้นะครับแรงงานจังหวัดรู้อยู่จัดหางานจังหวัดรู้อยู่ไปตรวจได้ถ้าไม่เชื่อมาเอาข้อมูลที่ผม
เรียน เรียนถามหน่อยสิ หกพัน บาทนี่จะเราจะเรียกว่าขายชาติขายแผ่นดินขายสิทธิ์ขายอะไรได้หมดไหมเนี่ย หกพัน เนี่ย
คือผมบอกอย่างนี้ก่อนอาจารย์คนเหล่านี้เขาจดจดขึ้นมาเป็นบริษัทแล้วก็เอาคนพวกนี้ขึ้น
ค่ะ
name list แต่มันยังไม่สุทธิยังไม่เสร็จนะการขึ้น name list ต้องยั้นจนตรวจอัตลักษณ์
แต่ขอโทษการขึ้น name list ขออนุญาตเอาคนเข้ามาคุณก็ต้องมีจำนวนในใบขอว่าบริษัทคุณขอห้าคนสิบคนอย่างฉันเนี่ยฉันได้ห้าได้เจ็ดอย่างเงี้ย
ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันก็สังเกตแต่ละคนที่เดือดร้อนมาช่วยให้ผมช่วย
อย่างนี้ก็ต้องสมรู้ร่วมคิดกันทั้งบริษัทผู้ประกอบการแล้วก็ทั้งข้าราชการที่อนุมัติในท้องที่
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ